คนต่างจังหวัดไม่ได้มีเงินเยอะ เหมือนคนที่อยู่ฐานบนของสังคม ความเหลื่อมล้ำมีเยอะมากในสังคมไทย เขาไม่มีเงินครับ งบประมาณของเงินดิจิตอลวอลเล็ตนี่ประมาณห้าแสนกว่าล้าน ไม่ใช่งบประมาณที่ทำทุกปีนะครับ ขอทำความเข้าใจว่าทำแค่หนเดียว ไม่ใช่ตั้งใจออกมาเพื่อที่จะซื้อเสียงทำออกมาเพื่อที่จะให้โดนใจพี่น้องประชาชนทำมาให้พี่พี่น้องประชาชนมีเงินทุนในการไปประกอบอาชีพอย่างมีเกียรติอย่างมีศักดิ์ศรีครับ ท่านทั้งหลายครับ ผมว่า นักวิชาการ ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ ผมน้อมรับคำวิพากษ์วิจารณ์ครับ แต่ท่านก็เป็นแค่หนึ่งเสียงนะครับพี่น้องประชาชนมีอีกหลายสิบล้านเสียงที่ต้องการเงินดิจิตอล เราน้อมรับครับน้อมรับฟังครับและจะไปปรับปรับปรุงเพื่อให้ ประโยชน์สูงสุดตกอยู่กับทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายที่เสียภาษี หรือฝ่ายพี่น้องประชาชนที่มีความเดือดร้อนอย่างมาก จากปัญหาเศรษฐกิจที่หมักหมมมานาน ตรงนี้ก็ขอให้มั่นใจครับ ว่ารัฐบาลนี้จะไม่ลุด้วยอำนาจจะฟังความคิดเห็นแต่เหนือสิ่งอื่นใด ความลำบากของพี่น้องประชาชนการที่พี่น้องประชาชนขาดเงินทุน ที่จะไปดำรงชีพเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องให้ความสำคัญที่สุดครับเพราะฉะนั้นยืนยันครับ จะไม่มีการยกเลิกเงินดิจิตอลครับ